สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเกษตรกรทุกท่านนะครับผมที่กำลังติดตาม รายการสรุปราคาพืชผักนะครับจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับของ ช่องลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งปกติ ที่ผ่านมาก็จะมีการรายงานราคาผัก ทุกวันทุกวันนะครับไม่เว้นวันอาทิตย์นะครับแต่วันนี้เป็นที่ทาง เว็บไซต์ตลาด สี่มุมเมืองนะครับปิดทำการนะครับไม่ได้รายงานก็เลยจะเข้าไปดู รายงานราคาผักนะครับจากเว็บไซต์ของทางตลาดไทนะครับซึ่งก็มีรายงาน เข้ามานะครับวันนี้นะครับก็รายงานขึ้นหน้าเว็บอยู่ตลาดไทนะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้โชว์ ชนิดของพืชผักนะครับขึ้น หน้าจอนะครับก็ต้องขออภัย เพื่อนๆสมาชิกมาณที่นี้ด้วยนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์นะครับที่ 20 นะครับ มีนาคมนะครับ2565นะครับผมก็มาเริ่มกันที่ กระชายซอยนะครับวันนี้ นะครับตลาดไทนะครับ ราคาขายส่งนะครับเฉลี่ยอยู่ที่นะครับ25 ถึง 45 บาทนะครับต่อกิโลกรัมกระชายหัว ราคาขายส่งวันนี้นะครับ เฉลี่ย 28 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 12 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งนะครับกวางตุ้งใบราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กวางตุ้งดอก ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งไต้หวันราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 13 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีแต่งผลนะครับหรือว่ากะหล่ำปลีขาวนั่นเองนะครับ ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่นะครับ20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผลนะครับก็คือกะหล่ำปลีเขียวนะครับราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่9 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อน ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้นราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอดราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 60 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 15 บาทต่อกรัม ดอกกุยช่ายราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 150 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 140 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ดอกแค ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 15 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 25 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 60 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 6 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 80 ถึง 100 บาทต่อมัด ผักกาดขาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 25 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวชนิดแต่งผลราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 25 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวชนิดไม่แต่งผล ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 24 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 50 ถึง 70 บาทต่อมัด มัดละ 25 กรัม ผักบุ้งไทยราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40-50 บาทต่อมัด มัดละ 10 กรัม ผักปลังราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20-30 บาทต่อกรัม ผักสลิดราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 110-130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 110-130 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 70-100 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูเขียวจินดาราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 26-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-45 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูแดงจินดาราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-45 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 35-45 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวสดดำ ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงชนิดสดแดงราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 70-90 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 45-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 80-90 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 6-10 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 7-10 บาทต่อกิโลกรัม ราคีนกราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 12-16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 18-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14-16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14-18 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 10-16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 14-20 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 120-150 บาทต่อกิโลกรัม ลูกมะกรูดเบอร์กลางราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 150-180 บาทต่อกิโลกรัม ลูกมะกรูดเบอร์เล็กราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 120-150 บาทต่อกิโลกรัม ลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 180-220 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20-25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งชนิดเกรด A ดอกตูม ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 120-140 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B ดอกตูม ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C ดอกตูม ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 80-100 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ไผ่หวานราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ไผ่ตรง ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 10-15 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 8-14 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดกระด้างราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 180-200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 120-150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 60-80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐานราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 100 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 130 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 35 ถึง 45 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 8 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 12 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 30 ถึง 40 บาทต่อกรัม ใบมะกรูด ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่า ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา ราคาขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดไทนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่จะได้อัปเดตทุกวันนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับจะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการวางแผนการเพาะปลูกนะครับ หรือว่านำไปใช้ในด้านต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ